สาวบ้านนี้ก็เขาเจ้าลงมาอาบน้ำประมาณนี้เลย เจ้าซื้อได้
เบน
ซื้อเบน
เจ้า
นี่นะเขาเจ้าได้ปลานี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันตอนนี้ไอ้คัดกับสิพาข่อยไปกินกระแลมเนาะหนึ่งมื้อ ตอนนี้ก็สิไปกันเลย
อ้าวมื้อนี้เลี้ยงตากล้องหนึ่งมื้อเนาะสิกินอะไรเลยเลย จับให้เอื้อยเลยสีเหลือง โอเคเดี๋ยวสิพากันไปกินกะแหลมต่อเนาะ โฆษณาบอกโฆษณาเขาก็ขายดี
โคโล โคโคโค โฆษณาเลย
ไปจ่ายเงิน เดี๋ยวสิซื้อขนมมื้อนี้สิพาเพิ่นไปเฮ็ดกิจกรรมดีๆนำเนาะ ไปแจกขนมให้ เด็กน้อย พาเพิ่นไปเบิ่งเขตชนบทเนาะไปเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าเป็นแนวใด ให้เพิ่นได้เห็นเนาะว่าคนที่เขาเจ้ามีกินกว่าเรามันเป็นแนวใดให้เพิ่นศึกษาแล้วก็เรียนรู้หลายๆอย่างเนาะ
ตอนนี้สาวคัดกับหลานชายก็มาฮอดร้านกะแหลมแล้วเนาะ ซึ่งเป็นร้านกะแหลมร้านหนึ่งร้านเดียวอยู่ที่เมืองนองเนาะก็สิเป็นร้านสไตล์แบบ มินิมอลเนาะเขาเจ้าก็ตกแต่งเป็นร้านน้อยๆเนาะร้านกะแหลม สาวคัดก็ให้หลานชาย มาเลือกเอากะแหลมเนาะเพิ่นสิกินรสเลอหั้นนะ ตากล้องสาวคัดก็ถ่ายคลิปให้ก็หลายคลิปเลยเนาะมื้อนี้ก็มาเลงกะแหลมเพิ่น นี่เนาะให้เพิ่นเลือกเอาก็ มีได้กินซ้ำเนาะตัวเป็นอันนี้หั้นนะตัวเป็นถ้วยเป็นอะไรนะก็เลยให้เพิ่นเลือกเอาตัวเป็นหลอดเป็นแท่งอะไรไปเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าว่า มันอันนี้เนาะมันยังมีแข็งหั้นนะเขาเจ้าหากะเอามามื้อเนาะหากะเอาเฮาหานหั้นนะ เพิ่นก็เลยเอารสมะนาวเนาะเพิ่นมักแต่ว่ามีได้กินซ้ำเนาะเพราะว่ามันยังอันนี้ยังมีกล้าม ก็เลยมาเลือกเอากะแหลมหลอด ตัวเป็นหลอดเป็นกับเป็นแท่งเอาอยู่นี่เนาะ เพิ่นก็เลือกแนวเพิ่นมักหั้นเนาะสาวคัดก็เอาตัวรสมะนาว เพิ่นก็เลือกเอาแบบที่เพิ่นมักเนาะ มื้อนี้ก็ตามเจอตากล้องหนึ่งมือเนาะ เพิ่นจะกินกะแหลม กะโดนๆพาเพิ่นมากินเทื่อหนึ่งเนาะ นี่เพิ่นกะเลือกเอาได้แล้วเนาะของเพิ่น สาวคัดกะบอกเพิ่นสั่งเอาน้ำต่อเนาะ สิกินน้ำอะไรเลือกเอา เพิ่นก็สั่งเอา แนวเพิ่นจะกินเนาะ เฮามาอยู่ร้านนี่ก็แม่นอันติดเพลงเนาะ ติดแบบว่าเขาเจ้าเปิดเพลงตลอดเลย เพิ่นสั่งน้ำแล้วก็สินั่งท่าว่าซั่น สาวคัดก็เลยนะไปนั่งโซนนู้นเนาะ ไปเลือกหม้องนั่งกัน อันนี้ก็สิมานั่งกินกะแหลมแล้วก็กินน้ำเนาะ ปกติเขาเจ้าสิเสิร์ฟเป็นถ้วยเป็นถ้วยให้เนาะ นี่เพลงเขาเจ้าก็เปิดตั้งตู้ปะเลยเนาะ เปิดเพลงตลอดเวลาเลย แล้วก็ติดเพลงเนาะ มาร้านนี้ติดเพลง ถ่ายคลิปก็ยากเนาะ เพิ่นก็เลือกเอากะแหลมหรือว่าไอติมแท่งนี่นะ รสช็อกโกแลต สาวคัดก็กินตัวมะนาวไปเนาะ
แล้วเขาเลือกเป็นแซ่บ
สาวคัดก็พาเพิ่นมากินกะแลมเนาะกะแลมตัวเป็นเจ้านะเขาจะเอามาเมื่อมันยังมีกล้ามเนาะก็เลยได้กินตัวเป็นธงแทน
อดกินกะแลมมา
กินกะแลมแล้วก็สิพาเพิ่นไปแจกขนม พาเพิ่นไปเบิ่งแก่งอาลองเนาะเพิ่นยังไม่เคยเห็น เบิ่งสะพานใหม่เนาะ กินไปตอนบ่มีเพลง
เย็นแถว
นี่เนาะของสาวคัด ของสาวคัดก็สิกินเป็นชาเขียวเนาะ ของเจ้าคืออิหยัง
บลูเบอร์รี่
ปิดเพลงนะนั่งอยู่ฮ้านกับบางส่วนบางตอนก็ต้องปิดนะ จาง แต่ว่าคือไอ้บ่มันบ่หวาน
ตอนนี้ข้อยก็กินกะแลมแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ซุมข้อยก็สิไปเบิ่งแก่งอาลองเนาะ
ไปเฮ็ดหยัง
ไปแจกขนม
แจกขนมให้ผู้สาวเนาะเพื่อเด็กน้อยเขตชนบท
ฮะ
นี่สาวคัดก็ซื้อขนมไว้แล้วไปเดินทางกันเลยเนาะ
จะว่าเบิ่งขนมหยัง
กินกะแลมแล้วเลย ถูกมากเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางไปแก่งอาลองเนาะ
กล้องเนาะ มันใกล้โพดแล้วคือว่าคามเนาะ
เอาบ่ได้เราจับจอกน้ำอยู่ กิน นะ
อาดแมงแคงเอ้ยจักจั่น เสียงจักจั่น เป็นอะไรตีหากะเห็นครั้งแรกเรื่องนี้
สะพานเห็น
ปีหน้ามาติละ เป็นอะไร
โอ้ สะพานเนี่ย เป็นครั้งแรกครับสะพานนี่แหละ
จะพาไป ให้มันโฮมก่อน นี่สคัดกับร้านกับมาหอดแล้วนะ
แล้ว
นี่ขนมสีเอาไปแจก แดดแดด
เสียงน้ำจืดจืด
เบิ่งเขาเจ้าอันหาปลาอยู่ในทางลุมกัน
หาปลานี่แหละ
ช่วงนี้แม่น้ำสิค่อนข้างแห้ง แห้งแล้วก็ดำขุ่นเนาะเป็นอันนี้ เป็นช่วงหน้าฝนนะ แต่ฝนก็ตกยังไม่ดุนะน้ำก็ยังสิยังไม่ท่วมแก้งเดี๋ยวจะหน่อยสักพักสิพาลงไปเบิ่งทางลุ่ม พาผู้บ่าวน้อยมาเลาะ เพิ่นยังไม่เคยเห็นเนาะ
บ่เคยเห็นแต่สะพาน
ไปลงไปเบิ่ง ย่าง
อ๋อน้ำมันน่ะปะเลยวะ
แต่บ่กินแล้วก็ปะเลย
เออ
ลืมอัดเบาะรถมันมีเครื่องในเบาะรถคือสิล็อกอยู่ดอกติ
<laughs> สิหลอกสิหลอก
ไปยัง
หลังไว้เถอะ
ไป
โอ้
ช่วงนี้ก็ น้ำก็แห้งหลายเติบเนาะ แต่ก็น้ำขุ่นอีก โคก็เริ่มผุพังไปเบิดแล้ว
เสียว
มาเบิ่งผู้สาวหน่อยสิเบ็ด
น่ะ
จับให้ค่อยได้ เบิ่งสาวคัดเห็นผู้สาวน้อยเพิ่นยืนสิดเบ็ดอยู่เนาะ มีฮู้ว่าได้ปลาหรือไม่ได้เดี๋ยวนี้ พุ่นน่ะ ได้บ่ ได้บ่ปลา
คือบ่แจ๋วอะ
ตียำออก ตอนนี้สาวคัดก็สิเอาขนมให้ผู้สาวไหมตี จกเอาขนมนะซองทง เอาให้ผู้สาว จ้าขนมเลย หลีกรถได้ไหมเข่าแคม เอาขนม
ตรงได้นี่
เอาตัวใดก็ได้เอารถซองทงเอาให้ผู้สาวนะ เดี๋ยวไปให้ทางใดวะ บ่มีทางลง โอ้ ไฟฟ้า สาวคัดก็ได้เอาขนมให้น้องเพิ่นเลยเนาะ น้องเพิ่นก็หาปลาอยู่ตอนนี้สิดเบ็ดเนาะ ยังไม่ได้จักโต ยืนนั่นสิดเบ็ดตาแดดเนาะ 3 โมงแลงเนี่ย ตะเวนยังมีตกดินซ้ำเนาะ สาธุ เอาให้ผู้คนแหละติ ผู้ทางหน้าอีกเด้
ผู้ซองล่ะ
แม่น ให้โดด เอาให้ผู้ทางหน้าแน่ ยืนให้ดาวฝากกันโอ เค ตากล้อง
ต้องมันอยู่โดดเดียว
ช่วงหนึ่งน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมก็สิมีเศษไม้เศษอะไรมาค้างอยู่แก้งเนาะช่วงนี้ก็น้ำลง น้ำลงสิเป็นแบบนี้อ้าโธ่ สิ่งขนาดเลยเนาะเป็นตาย่านตก <laughs> สคัดสิไปแจกขนมตอนไป มื้อนี้สคัดมาในสุดสีเขียวเหนียวซับ <laughs> เหนียวซับอยู่กระเป๋าอ้อ
สะพานเป็นตาฮักเลย เขาสิ่งไปแดงใดวะสะพาน เบิ่งกันอ่ะเกิด
ตากล้อง ห้องนี้สิเป็นจุดเขาเจ้ามาอาบน้ำแล้วก็เด็กน้อยมาซิดเบ็ดเนาะ เดี๋ยวสักพักสิมาแจกขนมเพื่ออยู่นี่ อ่ะตากล้องถือ ลงมา อันชวนจ้าขนม หาขนมเลย แจกขนมข้าวเต้าอยู่นี่นะข้าวเต้ามาอาบน้ำมุมกล้องสะพัดก็มืดมืดเนาะเพราะว่าท้ายกล้องอันนี้นะมันสดแทงอะไร มาเลย มาบ่ เอาหมูเด้เอาให้หมูนำ จะคนนี้ไปเป็นธงเลยนี่ไปปั้นกันนี่ เฮ้ย มาเอานี่ 2 4 6 7 คน8 คน9 คน2 4 6 8เอา ไปปั้นกันคนละธงนะมันเชียร์แล้วนะ นี่ก็เป็นนั่นวิถีชีวิตเนาะชาวบ้านนี่ก็เขาเจ้าลงมาอาบน้ำประมาณนี้เลย เจ้าซื้อได้
เบน
ซื้อเบน
เจ้า
<laughs> ลงมาอาบน้ำซักเครื่องอยู่นี่เนาะ นี่ สาวเผ่ามังกร ทางนั้นก็ซื้อเอาปลาเนาะได้ปลาเลยตัวหนึ่งนะ ผู้สาวก็อาบน้ำเนาะผู้บ่าวก็ซื้อเบ็ด นี่ก็จะตบเสือก็สิประมาณนี้ สาวงามยิ้มอยู่ทางถึง เป็นไงทางนั้นก็เสือปลาโอ้ไปเบิ่งปลาเขาเจ้าก่อน ตีทาอยู่นี่เด้อ วิถีชีวิตชาวบ้าน แก่งอาลองเนาะเด็กน้อยก็สิลงเซอร์เอาปลา เขาจะเอาหรือว่าเอ็ดเหยื่อมัน จะเอายังเฮ็ดเหยื่อมัน เอาโตที่แบบมันคือแนวๆเนาะเป็นเอ็ดเหยื่อ นี่เด้เป็นเอาเซอร์ ในไซเบิ่งในปลานะได้บ่ เออ <laughs> ฮอ โอ้ซื้อเบ็ดคนละคัน อันนี้ผู้สาวก็อาบน้ำเนาะยามแลง หมู่บ้านเขาเจ้าก็เงียบสงบเนาะแรงๆก็ ลงมาอาบน้ำ นี่นะเขาเจ้าได้ปลานี่ สีหอยเซินไม้แบบนี้เลยเนาะ มีปลาลาดมีปลาฮาว
ทำไมมันอะเยอะ
ผู้สาวยิ้มงามๆนะ คนเก่า สาวคัดสิเฮิรนกันเลยเนาะบัดนี้ นี่ เดี๋ยวสาวคัดกับร้านก็สิไปแจกขนมต่อเนาะในหมู่บ้านไป ยัง โอ้ ค่อยๆเด้อ ไปยัง ยังเขาเจ้าลุ่มเจ้าเจ้าสิอันเจ้าสิบ่แพ้เขา
เอ
เขาลุ่มหุ่มเจ้าเลยได้
อลองเอง ลองเขาให้อยากลองกัน ถูกสองคนสามดีกว่าหมุด
มีผู้สาวหน่อย
นั่ง
จะเฮ็ดยังมัน
เข้าใจ
เราไปได้แล้วได้ว่าหอดพุ่นบ่มีหอดผัว
เขาชิวมาเลยว่าเล็กน้อยเต็มเลย หมดใจดีแล้ววะ เขาเล่นนะเห็นไหม
จักรยานคนละทงคนละทง เด้เขาเห็นเล่นบอกเขางออยู่ตะทางเซ่เห็นบ่
อาจจะจับอ่ะ
จักรบอกจ้าขนมเด้อเอ็ดเอ็ดว่าสิ
เอาพ่อหมูเป็น
เอาก็เว้าภาษาเขาเด้เนาะจ้าขนมเด้อเอ็ดเอ็ดเด้อ เอาเด้อมาเอ็ดเด้อ
เจ้าจับเจ้าจับแล้วเขาไป ฮะลิเจ้าจับเขาไปลวด
เอาเจ้ามาแจก <laughs> มื้อนี้ข้อยให้เจ้ามาแจกกันผู้สาวอยู่หมู่บ้านนี่เด้เนาะเจ้าก็แจกแล้ว
มากอง ว่าฮะ ฮะ
<laughs> ก็สิเป็นตากล้องให้
เอาตากล้องเอาตากล้อง ไม่ต้องแล้ว
<laughs> โอ้ย ยังบ่ฮอดไสก็อายเลยเจ้านี่
เนี่ย พยายามเข้าไปลุมแบบเจ้าว่า ไป
เอิ้นเขาเจ้าก็ได้ให้เขาเจ้าลง
เจ้าอื่นเจ้าอื่น อื่นอื่นน้อย ไปอยากได้มั้งเอา
บรรยากาศยามแลงนะ เด็กน้อยก็สิพากันลงมาอาบน้ำแบบนี้เลย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายว้าย
แจกให้เขา
เขาเจ้าอัน เอาให้เขาเจ้าโลดคนละทงนะติ นี่เนาะ โอยตัวนี้ก็สิสอดกันกับหม่องอันเขาเจ้าเอ็ดน้ำอยู่น้ำกินเนาะ เอาให้เลยคนละทง เอาไปให้โลด เขาเจ้าแก่เคิงเนาะสคัดกับไปทายคือไม่ได้เดี๋ยวเฮอร้านสายเอาขนมไปเฮอเขาเจ้า คนละทง ตีตีเนี่ยให้ผู้สาวนี่ ให้ผู้สาวนี่เนี่ยทงหนึ่ง เอาให้ นี่ยังคือแต่อาย วะ <laughs> คือแต่อายผู้สาววะ <laughs> จะบอกหมู่เจ้าลงมาเอาขนมอยู่นี่เด้อ สาวพัดกสิมีเหินถึงหมู่บ้านเนาะมื้อนี้เพราะว่า
อ่ะ คือว่าเจ้าเว้าภาษาลาวเขาเข้าใจ
มีผู้ใหญ่เขาเจ้าเห็นผู้ใหญ่เขาเจ้ามาเอ็ดเวอยู่ทางเทิงอะเนาะ เห็นเขาเจ้านั่งอยู่นั่นเต็มเลยสาวพัดก็เลยเบี้ยวเหินไปแบบอันนั้นเนาะเพราะว่าเด็กน้อยก็สิฮู้มาแบบ เจ้าสิว่าแนวเลย มีแขกผู้ใหญ่เพิ่นเนาะมาคือสิมาประสานงานเอ็ดเวเลยเด็กเขาเจ้ามาซ่องเบิ่ง <laughs> สาวพัดก็สิแจกอยู่นี่เอาเนาะ แจกให้เด็กน้อยอยู่นี่แล้วก็สิพาหลานกลับละ
ขึ้นไปเทิงเขาหุ่น
แต่หึนไปถึงก็สิอันนี้เนาะ
เขาว่าเขาแห่ลงมา
<laughs>
อ่ะ
เอาเตรียม
เว้ย
แจกเนาะเขาเจ้าลงมาเต็มเลย
1 2 3 4
แล่นลงมาโลโลเลย
7 8 9 10 11 12
มาให้คนละอัน มานับก็ได้ยื่นให้คนละทงคนละทง เอาให้เลยแจกเลยตี แจกเลยคนละทงคนละทง
ไปยังก่อน
<laughs> ถึงเห็นเขาเจ้ามาเอ็ดเวเนาะถือเจถือบิ๊กอะไรมาจดอะไรอยู่เนาะ ก็เลยไม่เห็นไปดีกว่า แจกอยู่หลุมเอานะ ขอบใจก่อนขอบใจผู้บ่าวล่อก่อนนี่ ใครได้เลยขึ้นไปเลยเด้อ
ไปยัง
อ่ะตัวใดมันแวบนะให้ซองทงตี
เออ
แจกไปไวๆเลยเขาต่อถ่าเอานะ นี่เอาให้ผู้นี้ก่อนนี่ผู้เสือดำๆนี่ ว้ายเอาให้ผู้สาวงามก็ยิ้มนะตี <laughs> ขณะจอมันดับแล้วเจ้ามือแตะเด้อจังเห็น มา เดี๋ยวไอ้คัดแจกซอย
เรื่อง
มา ใครได้เดี๋ยวให้โมอีกเด้อใครได้เดี๋ยวพอเด้อ อ่ะ <laughs> ตีมาแจกไหม เอา
เขาแจกมันเหรอ
เอาไปอีกยังบ่ได้มาเอามาเอา ยังไปอีก ยังไปอีก ไปอีก มา เบิดแล้วบ่ แจกกระเพาะขึ้นมาดิ เด็กน้อยมีหลายเนาะ เด็กน้อยกะเบิดส่ำนี้เนาะที่ลงมา เพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้ามีอยู่หั้นนะ ถ้าเป็นแรงๆกว่านี้นะ น่าสิอยู่ครบเนาะ ขนมกะเหลือหน่อยหนึ่งเนาะ นี่เลย อาเจ้ายังบ่ได้บ่ อ่ะ เออ ผู้นี้อีกเนาะ เออ ไป สาวน้อยไล่โกอยู่เนาะ เลี้ยงโกพร้อม มันเลอนี่ เดี๋ยวสาวคัดสิเอาเฮอน้องๆเลย แล้วก็สิพากันกลับกับหลาน เอาไปปันกันเด้อ เอาอีกคนละถุง
ถ่ายอยู่มึงแต่กัน
ได้เข้ามานี่ นี่ให้ผู้นี้อีก นี่มันให้ อ้าว เบิดแล้ว เดี๋ยวสาวคัดก็สิพาหลานกลับเลยเนาะ แจกแล้ว แล้วขนมกะ
ไปกลับกลับ
ตอนนี้สาวคัดกำลังกลับเนาะกับหลานชาย รถกะไล่หลังอยู่เนาะ มีทางหลังสิมีรถมา สาวคัดเอาให้เบิ่ง โอ้ย เสียวหลังขนาดเลย ตอนนี้สาวคัดกับหลานก็ขึ้นมาเถิงเลยเนาะ สิพากันขับรถกลับบ้านแล้ว นี่ก็สิเป็นบรรยากาศมื้อนี้เนาะ พาหลานชายมาหลิ้นมาเบิ่งมาชมเนาะ แล้วก็มาแจกขนมเขาเจ้าเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นแนวใด มาหลิ้นคักอยู่บ่
คัก
เมื่อย เมื่อยม่วน
เมื่อย เมื่อยแล่น
เมื่อยแล่น
แล่น
เดี๋ยวสาวคัดกับหลานกะสิพากันขับรถกลับเลยเนาะ คลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย